ใครที่ขึ้นเหนือไปไหว้พระธาตุดอยกองมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน อย่าลืมแวะไปเยี่ยมเยือนชุมชนคุณธรรมต้นแบบ บ้านผาบ่อง ชุมชนของชาวไตและชาวปกาเกยอ โดยมีพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน เป็นศูนย์รวมจิตใจ และขับเคลื่อนชุมชน ที่นี่มีโฮมสเตย์ มีมัคคุเทศก์ชุมชน นำชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช ที่เก็บรักษาสูติบัตรของคนไตโบราณ ซึ่งทำจากไม้ไผ่ที่มีอายุกว่าร้อยปี ชาวบ้านช่วยกันสืบทอดประเพณีท้องถิ่น แช่บ่อน้ำแร่ผาบ่องกลางชุมชนให้สบายใจ หรือไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สะพานข้าว ก้าวเพื่อสุข ตลอดจนไปชมวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงคอยาว และกะเหรี่ยงหูใหญ่ ณ บ้านห้วยปูแกง ก่อนกลับอย่าลืมอุดหนุนผ้าทอชาวกะเหรี่ยง กุ๊บไต และถั่วลายเสือ ติดมือกลับบ้านกันด้วยนะคะ